เห็น เพราะฉะนั้นไวรัสโคโรนามันก็ไม่สามารถมองเห็นได้ เหมือนกับอากาศมองไม่เห็น แต่มันอยู่ในอากาศนั่นแหละเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ อยู่ในอากาศนะ อยู่ในอากาศนะ ถ้าหากมันลอยอยู่ข้างหน้าเวลาเนี่ย งับเลยเนี่ย งับเลย ก็นานๆ ใช้ความร้อนเผาแม่งเลย โอเคไหมครับ <laughs> ยืนยันว่าถ้าเป็นพลังงานคือพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ ลุงสู้กับมันมาเรียบร้อยแล้วครับนะลุงเอาปูนกระผามันเรียบร้อยลุงสู้กับมันมาแล้ว ลุงให้ค่ามันนะเท่าไหร่ พลังงานไม่บริสุทธิ์ 100% ลุงก็มีพลังงานบริสุทธิ์ 100% เหมือนกัน เกินต่างหากเห็นไหม100 กับ 100เนี่ยขับเคี่ยวกัน เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองครับนะถ้าเขาบอกว่าไวรัสโคโรนาของลุงบอกว่าคือความร้อนนั่นเองครับผมความร้อนไอ้เจ้าความร้อนตรงนี้แหละทางฝั่งกลุ่มศาสนาแหละครับ กลุ่มอามินนะความร้อนคือไซตอน ลุงปราบมาแล้วจ้ะไซตอนลุงปราบมาแล้วจ้ะให้รู้ไว้นะครับนะปราบมาแล้ว แน่ไม่แน่ไม่รู้ปราบไซตอนได้แล้วกัน <laughs> โอเคไหมครับ ชาวมุสลิมโปรดรับทราบไว้ด้วยกันแล้วกัน มนุษย์เกิดมาเพื่อปราบไซตอนนั่งพูดอยู่นี่แหละท้ามันด้วยที่ว่าเนี่ยมาเยอะๆไซตอนเนี่ยมาเลย มาเป็นขบวนรถไฟเลย ไม่ได้สนโอเคไหมครับจะสนทำไมเลยเราก็ต้องรู้ใช่ไหมว่าเราคือไผประมาณนั้นครับใช่ไหมครับเมื่อเรารู้ว่าเราคือใครเห็นไหมรู้เขารู้เราไม่ต้องรบ ก็ไม่แพ้ไอ้คนแพ้คือคนรบ รบด้วยอะไรด้วยว่าด้วยวัคซีนใช่ไหมนั่นคือคนแพ้จำด้วยครับ <laughs> เอาวัคซีนไปรบกับมันนั่นแหละครับก็แพ้มันจนได้แหละลุงไม่ต้องใช้เลยเห็นไหมครับงงนะไม่งงเหรออย่างงงเลยภาษาลุงพูดแล้วไม่เปลี่ยนคำพูดแน่ๆอยู่ที่ว่าท่านฟังทันและเข้าใจตามภาษาลุงหรือเปล่าอยู่ตรงนี้ต่างหากมันเป็นรหัสหนึ่งทีเดียวครับถ้าท่านเข้าใจภาษาลุงก็แปลว่าท่านก็ได้รับทันทีได้รับการปกป้องคุ้มครองไปในทีเลยเห็นไหมเอาขนาดนั้นเลยแค่เข้าใจอย่างเดียวเนี่ยครับโอ้โหดูสิครับลุงงอกที่คุยหรือเปล่าไม่คุยไม่เล่าให้ฟังแล้วจะรู้ได้ไหมเนี่ยถ้าไม่คุยถ้าไม่เล่าให้ฟังหรือถ้าไม่คุยแล้วท่านจะรู้ไหมเนี่ยเมื่อไม่รู้ก็งมโข่งต่อไปสิครับคนรู้มาเล่าให้ฟังขนาดนี้โอ้โหไม่ใช่รู้ธรรมดานะทำได้ด้วยจริงๆนะ นะ เรื่องตัวร้อนเนี่ยลูบสองทีก็หายแล้ว ตัวร้อนจะร้อนมาขนาดไหนก็ตามที ไม่ได้พูดเล่นนะทำมาแล้วนะที่ว่าเนี่ย ความร้อนความร้อน ไปหาเขาก็บอกว่าเป็นไข้ กินยาลดไข้โธ่ พอแล้วล่ะครับ ไม่ต้องกินแล้ว นะ โอเคไหมคิดว่า